เคยชม ร่วมพิรมใจ ด้วยความรักจริงยิ่งใหญ่ ผูกพันหัวใจเรามัน รักเอ่ย เคยอยู่เคียงกัน ร่มเย็นมีเว้นไว้วัน ด้วยความสัมพันธ์ยืนยง
อาทิตย์อับแสงท่อนที่หนึ่ง แบ่งออกเป็นหกวรรค วรรคที่หนึ่งนะครับจะเริ่มต้นที่ช่องที่สิบของสายสอง เวลานับเรานับจากหัว ลงมาสู่ลำตัวนะครับก็เป็นช่องที่สิบของสายสองเวลานับสายสองให้นับจากล่างขึ้นบนนะครับสายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่นะครับสิบสายสอง สองจังหวะครับก็คือดีดหนึ่งครั้งค้างไว้สองวินาที โน้ตตัวต่อไปเป็นสิบสายสองครับ สี่วินาที หรือสี่จังหวะนั่นเองนะครับโน้ตตัวถัดไปแปด สายสองก็ถอยลงไปสองช่องนะครับ โน้ตตัวนี้มีจังหวะครึ่งนะครับโน้ตตัวถัดไปเป็นสิบสายสาม อ่าจะเป็นโน้ตคาเบ็ดหนึ่งชั้น จากนั้นโน้ตตัวถัดไป จะเป็นโน้ตตัวสิบสายสองซึ่งกลับไปเล่นที่เดิมนะครับ แต่เนื่องจากว่าโน้ตคาเบ็ดหนึ่งชั้นเนี่ยมันเสียงสั้นจึงทำให้มันติดกันระหว่างสิบสายสามกับสิบสายสอง โน้ตตัวถัดไปโน้ตตัวสุดท้ายของเพลงนะครับยังคงเป็นโน้ตสิบสายสองอยู่ซึ่งมีความยาวสี่จังหวะ วรรคที่หนึ่งนะครับ ค้าง สอง สาม สี่ ค้าง สอง สาม สี่ อีกครั้งนะครับ ค้าง สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ วรรคที่สองนะครับจะเริ่มต้นด้วยโน้ตคาเบสหนึ่งชั้นทั้งหมดสามตัวจึงทำให้โน้ตจับกลุ่มติดกันทั้งหมดสี่เสียงนะครับ เริ่มต้นด้วยโน้ตสิบของสายหนึ่ง ก็ยังเป็นตำแหน่งเดิมนะครับ โน้ตตัวถัดไปครับเป็นสิบสองของสายหนึ่ง โน้ตตัวถัดไปครับเป็นสิบสามของสายหนึ่ง และตัวที่สี่ครับกลับไปที่สิบสอง ของสายหนึ่ง ติดกันอย่างนี้ครับสี่เสียง อีกครั้งนะครับ จากนั้นครับช่องที่สิบนะครับโน้ตช่องที่สิบจะติดกับสิบเอ็ดของสายสอง อีกทีนะครับ วรรคที่สองนะครับติดกันสี่ตัวและติดกันสองตัวในตอนท้ายนะครับ อีกครั้งนะครับ วรรคที่สามนะครับวรรคที่สามจะมีจังหวะที่คล้ายกับวรรคที่สองครับคือติดกันสี่ตัวก่อนแล้วจากนั้นก็ติดกันสองตัวในตอนท้ายสี่ตัวที่ติดกันในตอนแรกนะครับจะเป็นช่องที่เก้าของสายหนึ่ง ช่องที่สิบของสายหนึ่ง ช่องที่สิบสองของสายหนึ่งนะครับอยู่ในสายเดียวกันหมดเลยและกลับไปที่สิบของสายหนึ่งติดกันสี่ตัวนะครับ อีกครั้งครับ ติดกันสองตัวตรงท้ายนะครับเป็นช่องที่แปด ติดกับช่องที่สิบของสายสอง วรรคที่สามนะครับ อีกครั้งครับ รวมวรรคที่หนึ่งถึงสาม สองสามสี่ สองสามสี่หนึ่ง อีกครั้งนะครับ สองสามสี่ สองสามสี่หนึ่ง สี่ วรรคที่สี่จะมีความยาวเต็มบรรทัดที่สามนะครับเริ่มต้นด้วยสิบของสายสอง สองจังหวะนะครับต่อจากนั้นจะเป็น แปดของสายสอง สี่จังหวะ จากนั้นจะเป็นสิบของสายสาม เป็นโน้ตตัวดำนะครับจากนั้นจะเป็นเก้าของสายสามเป็นโน้ตตัวดำจากนั้นจะเป็นโน้ตแปดของสายสอง เป็นโน้ตตัวขาวนะครับ และเป็นแปดของสายสองค้างเป็นสี่จังหวะนะครับ ค้าง สอง สาม สี่ ค้าง สอง สาม สี่ อีกครั้งนะครับ วรรคที่ห้านะครับจะมีจังหวะคล้ายกับวรรคที่สองและวรรคที่สามคือติดกันสี่ตัวนะครับแล้วก็ติดกันสองตัวในตอนท้ายโดยจะเริ่มจากเจ็ด ของสายสามนะครับ เก้าสายสามจากนั้นไปที่สิบของสายสอง จากนั้นก็เป็นแปดของสายสองนะครับ ติดกันสี่ตัวนะครับ จากนั้นนะครับจะเป็นสิบกับเก้าของสายสาม ติดกันแค่สองตัว รวมวรรคที่ห้านะครับ อีกครั้งครับ วรรคที่หกนะครับจะเป็นจังหวะติดกันสี่ตัวและสองตัวในตอนท้ายเช่นเดียวกับวรรคสองวรรคสามวรรคห้านะครับก็จะเริ่มต้นด้วยช่องที่หกสายสามนะครับช่องที่เจ็ดสายสาม เป็นช่องที่แปดสายสองครับแล้วก็หกของสายสองติดกันสี่ตัวครับ สองตัวท้ายครับเป็นเก้ากับเจ็ดของสายสาม อีกครั้งครับ รวมวรรคสี่ห้าหก อีกครั้งครับ รวมท่อนหนึ่ง